สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันศุกร์กับเจยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายยามข้าวแลงจ้ากินหมูกระทะอีกแล้ว วันศุกร์หมูกระทะบุ้ยใหม่ๆแฮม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 เลยพี่น้องไอ กินกันเลยกินกันเลยกินกันเลย หมูสามชั้น อย่างที่บอกกันไปนะคะ เจ้ยนี่จะเป็นคนมักกินหมูสามชั้นถ้ากินหมูกระทะนี่แบบว่า ต้องหมูสามชั้นเท่านั้นจ้าหมูสามชั้นแฮมแฮมไอ้ยะ หนวดหมึกกะมี เอา วุ้นเส้นกะมา ผักหลายๆบาทที่นี่ เต้าหู้ไข่ปลา <laughs> เยอะเด้อนี่มื้อนี้เยอะมื้อนี้เยอะ จุ้งจุ้งจุ้ง <laughs> อยากทำบ่อ๋อ เจ้าเก่าเจ้าเดิมค่ะ ตันหยงน้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ มีมายาวนานกว่า 21 ปีแล้ว พี่น้องกบินทร์บุรีจะทราบดีนะคะ สำหรับร้านตันหยงเนื้อย่างเกาหลีหมูกระทะ โอ้ บ่ต้องเติมพริกกระเทียมไม่ต้องเติมค่ะ เข้มข้นจัดจ้าน รสชาติตำนาน 21 ปีค่ะ 350 มิลลิลิตร 60 บาท กินจังใดนี่ กินจังซี่บ่ แซ่บ กินสุกี้กินหมูกระทะ ใช้น้ำจิ้มอันเดียวกันจ้ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับตันหยง น้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ เต้าหู้ไข่เปล่า แซ่บ ทุกอย่างทำสดใหม่นะคะ ไม่มีสารกันบูดค่ะทำให้ตามออเดอร์นะคะ แซ่บ น้ำหมึก มั่งมองว่าอันน้ำจิ้มนี่รสจัดจ้าน ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่ม โอ้แซ่บ ค่ะ เดี๋ยวสวยเห็นอย่างอยู่มาเถิน เฮ้ยสวยเห็นอย่างอยู่ขึ้นหน้ามาค่ะเพราะเรากินอาหารประเทศเพิ่นไปแล้ว มาเถินขึ้นหน้ามาค่ะเห็นอย่างอยู่คะ
อิหยังก่อน บ่ได้ยิน
มาเถิน
เออ จะพักย่อยนะ
พักย่อย ช่วยกินอาหารน้ำพญานอดไปแล้ว เจอกันมาอันผ้ากินหมูกระทะต่อกันไปย่าไปย่าไป จวนแห้ง
สามชั้น ล้วน
สามสั้นเน้นๆนะ เต้าหู้ไข่ปลา มันหาไข่สุกี้เนาะ
แค่มีเต้าหู้นะ
แมน โอ้เลิศ รายละเอียดการสั่งซื้อจะให้ไปตรงแคปชั่นแล้วก็คอมเมนต์แรกนะคะสำหรับตันหยงน้ำจิ้มหมูกระทะค่ะ
ซื้อมวนตันหยงกัน กินหมดนี่จะทำอย่างไรคะพี่น้อง
บ่เบิด ดังเพราะเจ้าเปิดมา21 ปีอะ อยู่กระบิน กลับเมืองไทยเขาต้องก่อนเมื่อบ้านเขาต้องไปจัด
ไปแวะเนาะ
แม่น <laughs> อีมันอยู่หมูกระทะ มีคนมารีวิว ว่าแซ่บ
กบินบุรี
จ้ะ พี่น้องกบินบุรีบอกว่าแซ่บ
ก็มักสามสั้นกันกระดอล่ะนี่คะ
จัดไปค่ะ
ไม่ต้องห่วงหน้าท้องนะคะ หน้าท้องก็คงจะสามชั้น
หกสั้น
โอ้ยทำไมมันหมื่นจุลุยจังเลย
ตบท้ายนะคะ
ไม่กินหมึกเหรอคะ
กินหรอก
น้ำจิ้มตันหยง